สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะนี่
เข้าไป
ต่อไปนี้นะคะ ไปไหนก็ยากแล้วค่ะ FC เห็นบ่นี่ มันไม่ยอมเข้าเลยพ่อมันจะไปด้วยน่ะ
เข้าไปเข้าไป เข้าไปอันนี้ก็เข้าไป <laughs> โอ้
เดี๋ยวลองดูว่าจะไปไหน โอ้ยไม่ยอมแน่นอน ต้องได้เรียกลูกชายออกมาเอาแน่ เดี๋ยวพ่อก็ได้โทรเขาบอกเขานั่นแหละ
เออ
เออดีแล้วที่วิ่งหางจุกตูดเดี๋ยวเราขึ้นรถรีบรีบรีบ
ไป
รีบเลยพ่อรีบเลย มันติดเราแล้วไปกรีดยางก็ไปด้วยเนาะ มันก็เลยอยากไปเดี๋ยว ออกมาอยู่บ่ เดี๋ยวมันออกมาเดี๋ยวเราไม่ทันนะ
เราบ่ทันออกเนาะ
ไปรีบ
มาแล้
มาแล้ว
ว
มาแล้วมาแล้วพ่อมาแล้ว ไหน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 โอ้ยจะได้ไปอยู่บ่
โทรดูออกมาเอาก่อน
โอ้ยนั่นแหละรถจะเหยียบมันนะ โอ้ ยังไม่ได้ไปแล้วค่ะ FC นะคะนี่3 ครั้งแล้วมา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 ลงมา
ไปครับไป
ยากยิ่งกว่าลูกน้อยอีกนะนี่ป้าดพี่น้อง
ติดไปใช้ก็ยากนะบัด
ไปใส่กันยากคันเอาไปน้ำมันสิย้ำ
มันติดแล้วไอ้แหละมันติดคนแล้วโอ้ตะปู
มันติดพ่อแล้วว่าตะปูเหยียบยางรถหน่อยนะดูสิ เดี๋ยวโทรให้เขามาเอา ไม่ได้นะนี่ มันจะไปทุกรอบ แต่มันก็ดูสวยขึ้นแล้วนะนี่
มันอ้วนแล้ว
ดูหล่อขึ้นแล้วเด้อ
อ้วนแล้วนี่ฮัลโหล
ดูหล่อขึ้นแล้วเด้อ
มาคอยแน่
<laughs> เดี๋ยวโทรบอกให้ลูกมาเอาก่อนค่ะเพราะว่าไปไม่ได้นะคะนี่มันจะติดแล้วต่อไปเราไปไหนเราก็จะได้เอาไปด้วย ขนาดติดเครื่องมันยังวิ่งตามเลยค่ะ ว่าจะไปบ้านโขสูงนะคะ เอาเครื่องเสียงไปให้แม่ใหญ่ละพีพันธ์ เพราะว่าเพื่อนไม่มีเครื่องเสียงซ้อม
เอาออกมาจับหมาน้อยไว้เนี่ยมันจะไปนำเนี่ย
เดี๋ยวพ่อก็โทรบอกลูกชายให้มันจับตัวเล็กไว้
เดี๋ยวเด้อ
ปล่อยลงก่อนพี่ปล่อยลง
ปล่อยมันก็ออกไปคุณนะ
<laughs> โอ้ยเนาะ จังมันยากมูเจ้าแล้ว เมื่อวานนี้ก็อาบน้ำให้แล้วค่ะนะคะทาแป้งให้ด้วยเนี่ยตัวนั้นนะ
อ้าวกระซับเก้านะคือกัน
ตัวนั้นนะพ่อ
ฮะ
มันไม่ค่อยจะไปเท่าไหร่แต่อันนี้นะโอ้ยไม่ยอม นี่ทำท่าทำท่า
วิ่งตามเลยนะ
นึกว่าจะไอ้นั่นแล้วพัดวิ่งนำก้น ไปเร็วๆเข้าไปข้างในไป นี่นะคะถ้ารถมาก็มองค่ะแต่ไม่เห่านะ <laughs> ไปพากันเข้าไปเร็วลูกเข้าไปเร็ว
ไปไปมาเนี่ย มาเร็ว
มันไม่ <laughs> มันกลัวเราจะไปมันก็ไม่ไปเห็นไหมน่ะ เอ้ย
มันฉลาดกว่าครับ
เดี๋ยวลูกชายน่าจะมาแล้ว
งอแงงอแง
มาแล้วน้องชายลูกชายมาแล้ว มาจับไว้แล้วจับไว้แล้วจับไว้แล้ว
รถเด้อ
เห็นไอออฟมาแล้วดีใจสุดๆนะคะนี่ไม่มองแม่เลยเพราะว่าเขาเคยได้กินกับไอออฟเพิ่นเด้ ไปลาพ่อคราวนี้
ไป
เวลาเห็นไอออฟมาแล้วเพื่อนดีใจหลายได้อพ่อเพื่อนเคยได้กินนำ
เออ
ไปแล้วไม่สนเราละ ไปโคสูงกันค่ะ นี่นะคะมาถึงแล้วนะคะบ้านครัวสูง แม่สายซัด <laughs>
ไปทั้งเลยเนาะ
เอาเครื่องเสียงมาให้แม่ใหญ่โคสูง
ดีค่ะ
เอาไว้ซ้อมแบบยาวเลย
ยาวนะคะต้องจนฮอด24 ตุลาก่อนถึง23
อืม
ตุลาขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่ออฟขอบคุณพ่อนิ่มนะคะสำหรับ
เอามาสักได้อันนี้น้อย
เอามาทั้งนอก อย่างน้อยๆ เอามาซ้อมรำกฐินมีมาซ้อมเดี๋ยว
ซ้อมรำกฐินเนาะ
มีมาซ้อมนั่นเดี๋ยวก็
โอ้เดี๋ยวจะมาอยู่
เนาะ
แต่ว่าเห็นบอกว่าแม่ใหญ่ไม่มีเครื่องเสียงก็เลยเอามาให้นี่ดีกว่าไปหายืม
ต้องขอบคุณนะคะเพราะว่าเครื่องเสียงก็เสีย นะคะยังไม่ได้ซื้อ
ต่อไปก็คงจะได้เห็นการรำขสูงทุกวันทุกค่ำแล้วนี่
<laughs> นอนแต่ว่า
ถ้าวันไหนว่างนู่นแล้วเนาะ
ถ้าวันไหนสะดวกเนาะแมน วันไหนสะดวกนะคะก็จะได้
เดี๋ยวหาท่าใหม่ๆเดี๋ยวจะมาซ้อมด้วย
เนาะ
ๆชาร์จไว้เลย
มาโลดมาโลด
เดี๋ยวจะมาซ้อมด้วยแล้วก็จะเอาไปซ้อมรำให้นางรำกกอกต่อ
ชาร์จ
ซับไว้เลยแล้วก็เพลงก่อนแล้วแต่ตามสะดวกสบายบลูทูธเข้าก็ได้
ที่ได้ใช้เครื่องเสียงแล้วเนาะเอามาส่ง
บ่ได้ใส่ดอกตัวนี้
ช่วงนี้ฝนตกไม่ค่อยได้ใช้ ก็เลย เอามาให้แม่ยายเพิ่นซ้อมรำเพิ่นไม่มีเครื่องเสียง เป็นยังไงบ้างยายสบายดีบ่
แล้วมันก็เป็นแง้มๆแบบนี้ค่ะ
ใบมันบัวนั่น
มันบอก
เออเดี๋ยวมันก็อยู่โตดอก
ถ้ามันอ่อนหรือมันแม่นๆแบบนี้เนาะ
เออ
ใช่มันยังไม่มีไฟเลย
บอกมันเป็น
มันเขียวมันยังเต็ม
เออมันเนาะ
เอาพี่ดอนไปไหนพี่ดอน
สวนยาง
โอ้กรีดยางอยู่เนาะวันนี้
นี่เจ้าฝนก็ตก
อ้าวรู้จักนี่มาหาคาบแล้วนี่
เออมันละดึงทรงมาน่ะเออน่ะ
นี่นะนี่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 อ้าวดื้อแท้
เดดื้อเถอะเด้อ
พอมัน
<laughs>
เออ ยกเขินแล้วเนาะ
ยังไม่เสร็จ
ยกไปยกให้มันสูงบ่
ยกให้มันสูง
อืม
พอดีแล้วเนี่ยสูง
ขาสัง
หนาเลย
ยกยกแล้วต่อเสาพร้อมบ่
เปลี่ยน
เปลี่ยนเสาใหม่
เปลี่ยนเสา
ไอ้หกกระไดไหม
<laughs> ค่อยเป็นค่อยไปสงสัยไม่ได้ขึ้นดอก ขั้นหลายเดือนเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวหาตังทำบันไดก่อน
มันเป็น <laughs> มันไม่ได้กระไดบ่
อ่า
<laughs> ขึ้นไม่ได้
ว่าใกล้ฮอดมือขึ้นคุณน่าจะเฮ็ดบันไดใช่
เนาะเวลาเดิน
ดึงดึง ดึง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 อ่ะตัวผู้ด้วย
12 เพราะมันสากอะเดือน 10เดือน 11เนาะ
โอ้เห็บหมัดหลายแท่นี้
ปีใหม่พุ่นละ
มันก็เป็นเดือน 12ไปละ
เลิกงามยามดี
ปีใหม่พุ่นละ
อืม
นี่พ่อนี่พ่ออ้วนแท้
งาม
โอ้
เออ
ขนาดนี้ก็ดื้อแท้เด้อนี่
ดื้อน่ะแล้ว
น้องเดฟไปไหนแล้ว
น้องเล็บอยู่ทางเฮิน
โอ้
นั่นน้องเล็บ
วันเสาร์ก็พักผ่อนแล้วเนาะ
นี่พ่ออ่ะจับไป
โอ้
มัดหลาย
ก่อน
ยมัดแท้
เถอะเด้ อ ไม่ได้เอาแป้งมาซื้อ
<laughs> เดี๋ยวดูก่อนดูก่อนไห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 นอ้าวทำไมมันคักแท้นี่เนาะ
น้อย
เออตัวอ้วนมากเลยนะนี่
หมากระเทินนะนะมันมีใหญ่มีน้อยนะ
อ้วนมากอันนี้นะ ขาวด่างเนาะ
หมาแอ้ง
พี่ตะเทินสิแบบว่า
โอ้เมื่อกี้นี้ก็ว่าจะมานี่มันก็วิ่งไล่แล้วให้น้องออกมาเอาไว้
เนาะ
มันจะมาด้วยนะ ไปกรีดยางก็ไปทุกวัน
ไปกรีดยางน้ำพร้อมบ่
โอ้
ไปสุมือ
เอาขึ้นรถไปนั่งแล้ว
อุ้ม
อุ้ม
อืม
หมาน้อยไหน
อุ้มขึ้นรถนั่นล่ะ <laughs>
ทุกอย่างที่มอไซค์ไป
เอา ไปอันนั้นมันจะมันเป็น
นี่นะคะคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะ
โอ้